สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ต่อมาคนล่าฝันค่ะสองตัวล่างมีสองศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าห้าล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นเก้าเด่นสองสองตัวเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดสองสี่สองห้าสองเจ็ดเก้าหนึ่งสามตัวสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสองสี่เจ็ดสองสี่ค่ะ ต่อมาเสือกินชากังลาวค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าห้าค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าค่ะ ต่อมาแอดนางฟ้าพารวยค่ะสี่สิบเก้าชุดเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขดาวพระศุกร์ค่ะวิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งสองตัวเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งค่ะ ต่อมาอาจารย์วิหคค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์เด่นแปดสองตัวศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์แปดสองแปดห้าแปดหนึ่งแปดเก้าสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดสามแปดค่ะ ต่อมาโค้งสุดท้ายค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมามหาอุดค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมาคำชะโนดใบฟ้าค่ะเซฟไว้ค่ะ ส่วนเมนี้งวดที่ผ่านมาเขาหกห้าบนค่ะงวดนี้สามตัวมีสี่ศูนย์หกศูนย์หกสามหกเจ็ดเก้าสองตัวสี่ศูนย์สี่สองสี่หกศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหกหนึ่งหกห้าหกเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมา @โตค่ะสองตัวศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดห้าสองเจ็ดสองสามตัวสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เจ็ดห้าเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นสองค่ะ ต่อมาแอสซันนี่ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าค่ะงวดนี้ให้เด่นหกเด่นแปดเด่นสองเด่นเก้าค่ะ ต่อมาแอสเซอร์เวไทยวัฒน์ค่ะวิ่งให้เด่นแปดสองตัวแปดศูนย์แปดสองสามตัวหนึ่งแปดศูนย์สองแปดศูนย์หนึ่งแปดสองสามแปดศูนย์สามแปดสองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ